นะโม สัมมา สัมพุทธานัง ปรมัตถทัสสีนังศีลาธิคุณปารมิปัตตานัง ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นอัตถะอันยอดเยี่ยม ผู้บรรลุถึงคุณ ปารมี มีศีลเป็นต้น ขออาราธนาครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้หวังประโยชน์เกื้อกูล พรหมจักรวาลปกป้องพ้องภัย บ้านเรือนมีสุข สำเร็จทุกอย่าง เจริญพร ท่านสาธุชนทั้งหลาย <coughs> รายการ ธรรมยาใจ มาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลายทาง สถานีวิทยุพลมสอง คลื่นความถี่ เก้าร้อยหกสิบสาม กิโลเฮิรตซ์ ในช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกา ถึง เก้านาฬิกา สามสิบนาที ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ญาติโยมนะ กอดโมทนาญาติโยมที่ได้ร่วมทำบุญกันมานะก็มีคุณโยมจีน แซ่ชัว พร้อม ลูกหลาน หญิงชายทุกคนนะ ร่วมทำบุญหล่อ หลวงปู่ เทพโลกอุดรมา หนึ่งพัน บาท หล่อพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้ามา หนึ่งพัน บาท ร่วมสร้างเรือสุพรรณหงส์ หนึ่งพัน บาท ร่วมถวายผ้าไตร หนึ่งพัน บาทแล้วก็ทำบุญบำรุงรายการธรรมะมา หนึ่งพัน บาท คุณโยมวิภาธนกิจมั่นคงและ นายธีรพงษ์ธนกิจมั่นคง ร่วมทำบุญ หล่อหลวงปู่เทพโลกอุดร แล้วก็ พระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้ามา สองร้อย บาท นะแล้วก็พระจันทสิทธิ์สยาโนแล้วก็นายมานพชมภูศรี ทำบุญทุกๆอย่างมา หนึ่งพัน บาท คุณโยมจำนงมีสมยาร่วมทำบุญมา ห้าร้อย บาท คุณโยมอัมพร กุลวัฒโท นะร่วมหล่อหลวงปู่เทพโลกอุดรแล้วก็พระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้ามา หนึ่งพัน บาท คุณโยมสุชีรา นะสุธีรานะ สุชีรานะทองศรีสด ร่วมหล่อพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วก็หลวงปู่เทพโลกอุดรมา หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาท คุณโยมรวมพรโรจนธรรม ร่วมหล่อ พระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วก็หลวงปู่เทพโลกอุดรมา หนึ่งพันสองร้อย บาท คุณโยมไพศาลคุณโยมสุภีสารนาคและครอบครัว ร่วมหล่อ พระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่เก้ามาห้าร้อยบาทแล้วก็หลวงปู่ เทพโลกอุดรมาห้าร้อยบาท คุณโยมจันนันทกูลและครอบครัวร่วมบำรุงรายการธรรมะสามร้อยบาท ร่วมสร้างเรือสำเภาแก้วสำเภาทองมาห้าร้อยบาทแล้วก็หล่อ พระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาสองร้อยบาท คุณโยมสายหยุดเหมือนขนึง คุณโยมนวลอนงเหมือนขนึง นะร่วมทำบุญหล่อหลวงปู่เทพโลกอุดรมาสองร้อยบาท คุณโยมสุทธินี บุตรสัพพบุตร แล้วก็พัชรีวัฒนาถนะร่วม ทำบุญหล่อหลวงปู่เทพโลกอุดรแล้วก็ในหลวงรัชกาลที่เก้ามา เก้าร้อยบาท นะแล้วก็ นางสาวณัฐธิดาโปร่งธุระ ร่วมหล่อพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่เก้ามา สองพัน บาทแล้วก็ ร่วมหล่อหลวงปู่เทพโลกอุดรมา สองพัน บาท นะแล้วก็เมื่อสักครู่นี้นะ ร่วมทำบุญมาก็นะคุณโยม สุนทรา จีนประชาร่วมหล่อพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วก็ หลวงปู่เทพโลกอุดรมา หนึ่งพัน บาทญาติโยมนะ ก็โมทนา กับญาติโยมทุกๆคนนะที่ ร่วมบุญร่วมกุศลมา การให้ ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะ การให้ทั้งปวง ฉะนั้น นี่บุญ นะที่ญาติโยมทั้งหลาย ได้ทำกันมานะ ที่ได้ร่วมบุญร่วมกุศลกับอาตมาภาพมาที่เป็นหนี้ นะตกค้าง ค้างหนี้บุญหนี้กุศลของญาติโยมเอาไว้ ก็ขอ ชำระ ขอชดใช้หนี้ ด้วยการ ให้ธรรมะเป็นทาน หนี้บุญคุณ นะของ บิดามารดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ผู้มีพระคุณทุกท่าน นะ ที่อาตมาภาพเองเป็นหนี้ บุญกุศลเป็นหนี้พระคุณของท่านทั้งหลายอยู่ ก็ขอชดใช้ด้วยการให้ธรรมะเป็นทาน หนี้เวรหนี้กรรม ต่อสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ นะที่ เป็นเวรต่อกันมา ทั้งโดยที่รู้ตัว ไม่รู้ตัว ก็ขอชดใช้ ด้วยการให้ธรรมะเป็นทาน การให้ธรรมะเป็นทาน ชนะ การให้ทั้งปวงญาติโยม การ ได้ พบ หลวงปู่ เทพโลกอุดร ซึ่ง คำว่า อุดร ในภาษาบาลีก็คืออุตระ ฉะนั้นก็หมายถึง พระเถระ ที่นำพระพุทธศาสนา มาประกาศที่สุวรรณภูมิ นะซึ่งมีสองท่านก็คือพระโสณเถระ และพระอุตรเถระ หลวงปู่ เทพโลกอุดรนี้ ก็คือ พระอุตรเถระ นะที่มาที่นำพระศาสนามาสู่สุวรรณภูมิ ตั้งแต่ ประมาณปีสองร้อยสามสิบกว่าๆนะประมาณสองร้อยสามสิบสี่ ท่านก็ยัง ดำรงอยู่ เพื่อ รักษาพระพุทธศาสนาให้อยู่ถึง ห้าพัน ปี นะ ฉะนั้นคำว่าหลวงปู่เทพโลกอุดร ก็หมายถึงพระอุตรเถระนั่นเอง ฉะนั้นการ หล่อ รูปหลวงปู่เทพโลกอุดร จึงเป็นการ ชำระหนี้พระพุทธศาสนา แล้วก็ชำระหนี้พระพุทธเจ้า ซึ่งเรา ได้ติดค้าง นะติดค้างหนี้ไว้ เยอะนะ ทั้งบรรพบุรุษบรรพชนของเรา ก็ติดค้างนะติดค้างหนี้เอาไว้ อีกทั้ง ดินแดน นะ สยามประเทศ หรือประเทศไทย ตั้งแต่แต่โบราณกาลมา น่าจะนับได้ว่า ตั้งแต่ สุโขทัย มาเลยทีเดียว พระมหากษัตริย์ ก็ ทรง นับถือพระพุทธศาสนา ทรงเป็นพุทธมามกะ รักษา ดินแดน ประเทศสยาม ประเทศไทยเราเนี่ยให้เป็นดินแดนพระพุทธศาสนาอยู่จนถึงทุกวันนี้ ฉะนั้น การหล่อ พระบรมรูปของ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า ก็ จึงเป็นการ ใช้หนี้แผ่นดิน นะเพราะว่า พวกเรา ได้อาศัย แผ่นดิน ที่เป็นพระพุทธศาสนาก็เพราะ พระคุณของ บุรพกษัตริย์ ของชาวไทยทุกๆพระองค์แล้วก็พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ฉะนั้นการ หล่อพระบรมรูปของพระองค์จึงเป็นการ ชำระหนี้พระพุทธศาสนาญาติโยม ก็อีกไม่นานแล้วนะ อีก สี่สิบวันสี่สิบเอ็ดวันญาติโยมนะก็คือวันที่ห้า กุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบนะพวกเราก็จะได้ ชำระหนี้ พระพุทธศาสนา หนี้ พระพุทธเจ้า แล้วก็หนี้แผ่นดิน ซึ่งก็อนุโมทนากับญาติโยมทุกๆคน ที่ได้ร่วมบุญมา ซึ่ง การได้ พบ พระอริยะ เป็นอุดมมงคล นะ การได้พบพระอริยะ การเห็น พระอริยะหรือการได้พบกับพระอริยะ เป็นอุดมมงคล ซึ่ง ตั้งแต่ ได้พบกับ หลวงปู่ เทพโลกอุดรมา อาตมาภาพเองถือว่า มีความสุขที่สุด มีความสบายใจที่สุด มีความโล่งใจที่สุด เพราะ มี ผู้ที่ ชี้ ขุมทรัพย์ให้ ชี้ประโยชน์ให้ ชี้วิธีการดับ กองไฟ ให้กับเรา นะ ซึ่ง เรามี พระพุทธเจ้า เป็นที่พึ่งแล้ว เรามีพระธรรมเป็นที่พึ่งแล้ว เรามี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งแล้ว แต่เราเอง ก็ยัง งอนแง่น นะยัง ตัดสินใจอะไรไม่ได้มากนัก แต่เมื่อ หลวงปู่ เทพโลกอุดร ได้ชี้แจง ได้ชี้บอก ก็ทำให้โล่งใจ ทำให้ สบายใจ อย่างไม่เคยมีมาก่อน นะญาติโยม ฉะนั้น ทุกสิ่งทุกประการ ที่เรา ภาคเพียรมา ตลอด ตั้งแต่ บูชา นะตั้งแต่ บูชาพระธรรม บูชาพระชาดกคาถา แล้วก็ได้พระอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้า ยกพญาอสินทราหูขึ้นมา สร้างพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ แล้วก็ทำการบูชาพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ ก็ยังหนัก นะเพราะวิบากกรรมเก่า แต่เราก็ภาคเพียรมา จนถึง ได้พบกับหลวงปู่ เทพโลกอุดร เมื่อได้พบหลวงปู่เทพโลกอุดร ความหนักใจ ก็หมดไป นะเหมือนกับเราเอง ได้พบ บ่อน้ำอันเย็น ได้พบ การชำระ สิ่งที่เราเห็นโทษมาแต่เราไม่รู้ว่าจะชำระอย่างไร จะแก้ไขอย่างไร นะเมื่อหลวงปู่ ได้มามาชี้แจงมาบอก นะทำให้โล่งใจ ทำให้สบายใจ นะก็โมทนากับญาติโยมทุกๆคนนะ ญาติโยมที่ฟังรายการนะประสงค์ที่จะร่วมทำบุญบำรุงรายการธรรมะที่จะมาออกอากาศ ร่วมทำบุญในการสร้าง บันไดสำหรับขึ้นไหว้พุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ญาติโยมซึ่งอยู่ด้านหน้า ท่านท้าววิรัญพนาสูรหรือพระพิทักษ์ธรรม ร่วมทำบุญในการ สร้างเรือสุพรรณหงส์ ร่วมทำบุญหล่อพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่เก้า แล้วก็หล่อ หลวงปู่เทพโลกอุดร นะซึ่งเป็นการใช้หนี้พุทธศาสนา ใช้หนี้พุทธเจ้าแล้วก็ใช้หนี้แผ่นดิน ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยมนะ โดยติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม หก เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม หก เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง ทางไปรษณีย์พระมหากรีธาวชิรยาโน วัดเลียบราบบำรุงบางซื่อกรุงเทพหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ พระมหากรีธาวชิรยาโนวัดเลียบราบบำรุงบางซื่อกรุงเทพหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ ทางธนาคารเป็นธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่าง หมายเลขบัญชีหนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หก สาม หก สาม เจ็ด สี่ ธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชีหนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หก สาม หก สาม เจ็ด สี่ญาติโยม ทุกๆวันพุธนะเวลาหกโมงเย็นถึงสองทุ่มวันเสาร์ก็เช่นกันหกโมงเย็นถึงสองทุ่มญาติโยมมาร่วมสวดมนต์กัน มานมัสการกราบไหว้พุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์กัน นะแล้วก็วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมญาติโยมอย่าลืมมาสวดมนต์ข้ามปีกันด้วยนะหรือญาติโยมประสงค์ใช้หมอไพศาลสันนาค ใช้พลังจักรวาลรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้ดึงสิ่งไม่ดีออกให้ก็มากันวันพุธวันเสาร์วันอาทิตย์ญาติโยมตั้งแต่ เก้าโมงเช้าเป็นต้นไป วัดเรียบราชบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ สามป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือ ซอยกรุงเทพนนทบุรีสี่สิบสาม รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์สามสิบเบอร์หกสิบห้าปห้าศูนย์ห้ารถเมล์เบอร์สิบแปด วัดเรียบราชบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ สามป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรีสี่สิบสาม รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์สามสิบเบอร์หกสิบห้าปห้าศูนย์ห้ารถเมล์เบอร์สิบแปด อิติปิโสวิเสเส อิเสเสพุทธนามิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลาย ในทุกภพภูมิทั่วทุกสารทิศจงมาร่วมอนุโมทนาบุญ ขอบุญกุศลทั้งหมดที่อาตมาภาพได้กระทำแล้วในชาตินี้จงสำเร็จเป็นธรรมทานอันเป็นทิพย์เป็นอริยทรัพย์นำให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงดังพระนิพพานของพระพุทธองค์ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายจงไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้น จนกว่าจะถึงความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดวงตาแห่งธรรมะบรรลุถึงพระนิพพานตลอดกาลนานเทอญ โอมปทวีคงคาภุมมะเทวานามามิหังนะมะพะทะ อาตมาภาพขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคนผู้สนับสนุนบำรุงรายการทุกท่านทุกคน จงเป็นผู้มีสติอันเกิดจากปัญญาแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ขอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์และคุณของพระรัตนตรัย จงปกปักคุ้มครองรักษาญาติโยมและเครือญาติบริวารของญาติโยมทุกๆคน ให้หลุดพ้นจากบาปทั้งปวงให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง นับตั้งแต่วินาทีนี้จนตลอดไปในทุกภพทุกชาติเถิด พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติปิโสภควา พรหมจักรวาลปกป้องพ้องภัยบ้านเรือนมีสุข สำเร็จทุกอย่าง ขอให้ญาติโยมทุกๆคนนะมั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุขเอาไว้พบกับรายการธรรมะยาใจได้ใหม่ ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้เจริญพร